คำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากๆจากการไต่สวนพยานทั้งหมดเนี่ยคือ31ปากด้วยกันนะคะ เป็นระบบของการไต่สวนศาลก็จะมี อำนาจในการที่จะเรียกพยานทุกๆฝ่าย เข้ามา ให้ข้อมูลกับศาลเพื่อที่จะให้ศาลได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนที่สุด31ปากด้วยกันจนนำมาสู่มติของศาลในวันนี้ 5-0 เพื่อวันนี้แสดงให้เห็นว่า กระบวนการทั้งหมดของคุณทักษิณนั้นผิดขั้นตอนผิดหลักเกณฑ์ผิดกฎหมายและไม่ได้ป่วยจริง วันนี้ขอใช้เวลาในการที่จะได้อ่าน คำสั่งคดีนี้นะคะอย่างละเอียดโดยเฉพาะในเรื่องสุดท้ายเรื่องของอาการป่วยของคุณทักษิณและขั้นตอนกระบวนการต่างๆว่ามันไม่ถูกต้องอย่างไร บรรยากาศวันนี้นิดนึงก็แล้วกันนะคะย้อนไปเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาวันนี้คุณทักษิณเดินทางมาเองนะคะเดินทางเข้ามาฟังคำสั่งของศาลพร้อมกับครอบครัวมาให้กำลังใจกันพร้อมหน้าพร้อมตามีลูกสาว2คนนะคะคุณแพทองธารคุณพินทองทาแล้วก็มีลูกเขยมาด้วยมาให้กำลังใจแล้วก็มีคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์มี แกนนำนปช.แล้วก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งนะคะก็มาให้กำลังใจทีนี้มาดู รายละเอียด ที่ทาง ด้านของแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะคะได้มีการส่งรายละเอียดทั้งหมดนี้มา ให้กับสื่อมวลชนเพื่อให้นำมา รายงานแบบละเอียดนะคะเผื่อใครที่ไม่ได้ฟังใน เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา คือใน คำพิพากษา คำสั่งคดีนี้เนี่ยนะคะจะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันที่ศาลจะได้อธิบาย เอา เรื่องแรกก่อนการวินิจฉัยประการแรกว่าศาลเนี่ยมีอำนาจในการไต่สวนการบังคับโทษของจำเลยหรือว่าคุณทักษิณหรือไม่ ฉันสรุปให้ฟังสั้นๆในข้อนี้กันแล้วกันนะคะสรุปให้ฟังสั้นๆศาลบอกว่าถึงแม้ว่า มันจะเป็นอำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์แต่หากความปรากฏว่าการบังคับโทษนั้นไม่เป็นไปตามหมายจำคุกศาลก็มีอำนาจในการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่2ศาลวินิจฉัยว่าการไต่สวนของศาลเนี่ยเป็นการดำเนินการที่ซ้ำกับคำสั่งของศาลที่ศาลมีคำสั่งให้ยกคำร้องกรณีคำร้องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ทั้ง2ครั้งหรือเปล่า ครั้งหนึ่งก็คือ19ธันวา66แล้วก็15กุมภา67ซึ่งศาลยกทั้งคู่นะคะศาลยกทั้ง2ครั้งโดยศาลก็บอกว่า ศาลต้องวินิจฉัยว่าการไต่สวนเนี่ยเป็นการพิจารณาซ้ำกับคำสั่งที่ให้ยกคำร้องเมื่อ2ครั้งที่แล้วหรือเปล่าศาลก็บอกว่า ไม่ใช่เพราะว่าที่มาที่ไปของประเด็นของการไต่สวนในครั้งนี้เป็นการกำหนดประเด็นการไต่สวนตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏต่อศาลที่แสดงให้เห็นว่า อาจจะมีการบังคับโทษไม่เป็นไปตามหมายจำคุกแล้วก็ศาลก็ยังบอกว่า ยังเรื่องนี้ยังไม่เคยมีคำวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นนี้มาก่อนรวมถึงการไต่สวนของศาลก็ไม่ได้อาศัยเนื้อหาตามคำร้องของคุณชาญชัย และการดำเนินกระบวนการพิจารณาไต่สวนของศาลในชั้นนี้ จึงไม่เป็นการพิจารณาซ้ำกับคำสั่งศาลตามคำร้องทั้งสองฉบับอันนี้เคลียร์ ทั้งสองประเด็นที่นี้สำคัญที่สุดมาถึงเรื่องของการวินิจฉัยในเรื่องสุดท้ายค่ะ ว่าการบังคับโทษของคุณทักษิณเนี่ยเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนหรือไม่แล้วคุณทักษิณจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำหรือไม่ ศาลอธิบายแจกแจงอย่างละเอียดจริงๆค่ะนั้นจะสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะคะในหลากหลายประเด็นในเรื่องนี้ เรื่องแรกเนี่ย คือศาลก็บอกว่าเอาละเมื่อหลังจากที่คุณทักษิณเดินทางไปถึงที่ เรือนจำเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 66 นะคะหลังจากที่เรือนจำก็รับตัวคุณทักษิณเอาไว้แล้วก็ไปอยู่ที่ห้องกักโรคอันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนก็มีการตรวจร่างกายมีการสรุปประวัติในการรักษาจากเวชระเบียนของโรงพยาบาลต่างประเทศทั้งหมดเนี่ย10 โรคด้วยกัน อาการโดยรวมทั้งหมดจากการไต่สวนพยานนะคะ คงที่ทั้งหมดมี3โรคเท่านั้นค่ะที่หมอประจำโรงพยาบาลราชทัณฑ์เห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยควรได้รับการตรวจเพิ่มมีโรคอะไรบ้าง 1 คือโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท 2 ก็คือโรคหัวใจ เพราะมองว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่มีหมอเฉพาะทางในเรื่องนี้แล้วก็โรคที่3ก็คือไวรัสตับอักเสบบีก็ให้เหตุผลว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีคลินิกโรคตับ ก็เลยมีความเห็นว่าด้วย3โรคนี้จึงมีความจำเป็นจะต้องส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกเรือนจำทีนี้ ศาลก็บอกว่าแต่พอมาดูในข้อเท็จจริง จากพยาบาลเวรบอกว่าในคืนวันที่ 22 สิงหาคมก็คือคืนแรกที่คุณทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำเวลา 4 ทุ่ม คุณทักษิณเนี่ยแจ้งว่ามีอาการอ่อนเพลียขาขวาอ่อนแรงเล็กน้อยนอนไม่หลับมีบ่นว่าแน่นหน้าอกแล้วก็ความดันสูง วันนั้นวัดความดันโลหิตได้ 178/98 หัวใจเต้น 86 ครั้งต่อนาทีหายใจ 24 ครั้งต่อนาทีออกซิเจนปลายนิ้ว 92% อุณหภูมิร่างกาย 36.8 องศา พยาบาลเวรก็เลยทำบันทึกข้อความค่ะขอส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาที่นอกเรือนจำแล้วพัสดีเวรก็อนุญาตให้ส่งตัวคุณทักษิณไปรักษานอกเรือนจำหลังจากนั้น เรือนจำเนี่ยก็เลยส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจโดยที่ไม่ได้ส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนค่ะ ซึ่ง ศาลก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีพรบราชทัณฑ์มีกฎกระทรวงกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าขั้นตอนลำดับขั้นตอนเมื่อมีผู้ป่วยเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องส่งไปยังโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนและที่สำคัญศาลก็ชี้ว่าทั้งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยอยู่ห่างจากเรือนจำแค่200 เมตรแต่กลับไม่ส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนนะคะโดยบอกว่า ตามขั้นตอนเนี่ยหากหมอเห็นว่าผู้ต้องขังรักษาตัวในโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วไม่ดีขึ้นไม่ทุเลา และแพทย์พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ของเรือนจำซึ่งผ่านการอบรมด้านการพยาบาลเสนอให้เจ้าพนักงานเรือนจำพาไปอยู่นอกเรือนจำอันนี้ถึงค่อยส่งตัวออกไปอยู่โรงพยาบาลข้างนอกได้เพราะฉะนั้นศาลจึงมองว่าการส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาตัวนอกเรือนจำจึงมิชอบด้วยพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มาตรา 55 แล้วก็กฎกระทรวงในการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษานอกเรือนจำนอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งประเด็น บอกว่าการส่งตัวคุณทักษิณออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำแบบฉุกเฉินเพราะอ้างว่าตอนนั้นเจ็บหน้าอก แต่ข้อเท็จจริง ที่ได้ความจากพนักงานเรือนจำชุดควบคุมพนักงานเรือนจำมาเป็นพยานแล้วบอกว่าเมื่อส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจก็พาคุณทักษิณขึ้นไปชั้น 14 เลยค่ะซึ่งไม่ใช่ห้องฉุกเฉินหรือห้องอุบัติเหตุแต่อย่างใดซึ่งอันนี้ก็ขัดกับระเบียบของโรงพยาบาลตำรวจว่า เมื่อไปส่งผู้ป่วยผู้ต้องขังเนี่ยนะคะถ้าเป็นผู้ป่วยถ้าไปส่งที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วเขาก็จะมีการกำหนดแนวทางในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังผู้กักขังเอาไว้ ว่าในกรณีที่เป็นเวลานอกราชการ คุณหมอผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ห้องฉุกเฉินหรือว่าอุบัติเหตุนั้นจะเป็นผู้ให้การตรวจรักษาและก็กำหนดแนวทางในการรับตัวผู้ป่วยคดีไว้ในห้องผู้ป่วย ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าให้รับตัวผู้ป่วยคดีไว้ที่ห้องผู้ป่วยที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจจัดเอาไว้ให้สำหรับผู้ต้องหาผู้ต้องกักคือหมายความว่า ถ้าในกรณีที่ เรือนจำส่งผู้ต้องขังผู้ต้องหาไปเนี่ยโรงพยาบาลตำรวจก็จะมีห้องสำหรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะแต่คุณทักษิณไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณทักษิณถูกส่งตัวไปที่ชั้น 14 โดยทันทีประกอบกับ ได้ความจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสิทธิ์และศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับการรักษาคุณทักษิณในคืนรับตัวสรุปได้ว่า เมื่อพยานทั้งสองตรวจสอบจากเวชระเบียนซึ่งอย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นก็มีการตรวจสอบในแง่ของจริยธรรมของทางการแพทย์ของแพทยสภานะคะซึ่งตอนนั้นก็มีเอกสารหลักฐานเวชระเบียนทุกอย่างที่ต้องส่งไปให้กับทางกรรมการแพทยสภาก็บอกว่าพอพยานทั้งสองก็คือคุณหมอประสิทธิ์กับคุณหมอชัยรัตน์ตรวจสอบจากเวชระเบียนบันทึกความคืบหน้าในการรักษาพบว่าในวันที่ 23 สิงหาคมที่มีการส่งตัวคุณทักษิณไปที่โรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างว่ามันมีสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นไม่ได้มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและก็ไม่มีการตามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจมาดูอาการในทันทีค่ะซึ่งอันเนี้ยมันขัดกันแน่นอนกับเหตุและผลในการส่งตัวคุณทักษิณเพราะบอกว่ามีอาการแน่นหน้าอกเพราะถ้ามีอาการแน่นหน้าอกฉุกเฉินจริงๆต้องมีหมอหัวใจมาแล้ว ต้องเข้าไปต้องมีผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่ปรากฏว่าวันนั้นไม่มี แล้วก็เพิ่งจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจเข้ามาตรวจในวันที่ 24 สิงหาคมหรือว่าหลังจากนั้น คือ 24 ชั่วโมง แปลว่ามันไม่ด่วน แล้วก็ได้ความจากนายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในขณะนั้นแล้วก็นายแพทย์พงษ์พักซึ่งเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจสรุปได้ว่าจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีเครื่องมือในการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ แล้วก็มียาขยายหลอดลมแล้วก็มียาลดความดันโลหิตที่ใช้รักษาคุณทักษิณได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอาการของคุณทักษิณในคืนเกิดเหตุนั้นอยู่ในศักยภาพเพียงพอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถที่จะดูแลรักษาได้ไม่จำเป็นจะต้องส่งตัวไปข้างนอก จึงเชื่อได้ว่าในคืนวันที่ 22 ซึ่งเป็นคืนแรกของคุณทักษิณ คุณทักษิณไม่ได้มีอาการแน่นหน้าอกแต่อ้างว่ามีอาการแน่นหน้าอกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ ใช้เป็นเหตุในการเป็นข้ออ้างส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ นอกจากนี้ค่ะ ยังได้ความจากคุณหมอวัชชัยและคุณหมอพงษ์พักอีกว่า อาการของคุณทักษิณที่ระบุในเวชระเบียนของโรงพยาบาลตำรวจนับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปนั้น โรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถดูแลได้ค่ะ ซึ่งข้อเท็จจริงในส่วนนี้พันตำรวจเอกนายแพทย์ชนะก็เบิกความยืนยันว่าอาการของคุณทักษิณตั้งแต่ 24 สิงหาคมคุณทักษิณสามารถจะกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ค่ะจึงเห็นได้ว่าอาการแน่นหน้าอกของคุณทักษิณหากเกิดขึ้นจริงอย่างที่อ้าง อาการก็จะทุเลาดีขึ้นแล้วก็สามารถจะกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ได้ตั้งแต่ 24 สิงหาคมเป็นต้นไป อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการผ่าตัดหากว่าจำได้มีการอ้างว่ามีการผ่าตัดเกิดขึ้นจึงทำให้คุณทักษิณนั้นจำเป็นจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ต่อไปอีก ยาวนานนะคะโดยในรายละเอียดในตรงนี้เนี่ย ก็มีข้อมูลจาก คุณหมอจากโรงพยาบาลตำรวจมีการออกใบแสดงความเห็นแพทย์ ซึ่งในกรณีที่จะให้ผู้ต้องขังอยู่ในรักษาตัวที่นอกเรือนจำเนี่ยในแต่ละครั้ง30วันเกินกว่า30วันเกินกว่า60วันเกินกว่า120วันจะต้องมีหมอจากโรงพยาบาลตำรวจออกใบแสดงความเห็นว่าผู้ต้องขังคนนี้ มีอาการอะไรยังไงถึงมีความจำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไป ในกรณีของคุณทักษิณค่ะ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจมีการออกใบแสดงความคิดเห็นขออนุญาตให้คุณทักษิณอยู่นอกเรือนจำต่อไปโดยอ้างเหตุเรื่องของการ ต้องรักษาแผลผ่าตัด โดยอ้างว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเพราะต้องรักษาสมองขาดเลือดและผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อมอันนี้เป็นเหตุผลที่หมอส่งให้กับราชทัณฑ์ว่าโอ้ต้องผ่าตัดหลายอย่างเลยคุณทักษิณเลยต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ30วัน60วันและ120วันทั้งที่การผ่าตัดตามที่ระบุในใบแสดงความเห็นแพทย์นั้นเป็นการผ่าตัดนิ้วล็อกค่ะ เป็นการผ่าตัดเอ็นหัวไหล่ขวาที่ฉีกขาดเพราะอุบัติเหตุขณะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจและไม่ใช่สาเหตุการป่วยที่เป็นเหตุที่อ้างใช้ในการส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจ และการผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อม จริงๆแล้วคุณหมอนั้นเคยเสนอให้คุณทักษิณผ่าตัดหลังจากคุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแต่คุณทักษิณปฏิเสธการผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อมแล้วก็ได้ความว่าในที่สุดแล้วก็ไม่มีการผ่าตัดกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทแต่อย่างใดจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาลตำรวจนั่นแปลว่าอะไรคะแปลว่าเอกสารนั้น เป็นเท็จค่ะ ไม่ได้มีการ ผ่าตัด เร่งด่วนหรือผ่าตัดกระดูกคอเสื่อมตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด ข้อที่จริงจึงรับฟังได้ว่าพฤติการนี้บ่งชี้ให้เห็นว่าจำเลยหรือคุณทักษิณเนี่ย ทราบหรือว่ารับรู้เหตุการณ์ว่าตัวเองก็ไม่ได้ป่วยฉุกเฉินมีเพียงแค่โรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคเรื้อรังซึ่งสามารถที่จะรักษาตัวแบบผู้ป่วยนอกได้โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ยังได้ความว่าอันนี้สำคัญนะคะ คุณทักษิณเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจกระบวนการรักษาทางการแพทย์โดยปฏิเสธการรับผ่าตัดรักษาโรคหัวใจแล้วก็โรคกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทแต่ให้หมอรักษาโดยการให้ยารับประทานตามอาการแล้วก็เลือกรับการผ่าตัดนิ้วล็อกแล้วก็เอ็นหัวไหล่ขวาซึ่งไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน เป็นผลทำให้การรักษาตัวคุณทักษิณในโรงพยาบาลตำรวจขยายเวลาออกไป ศาลจึงมองว่าเรื่องนี้คุณทักษิณจึงได้ประโยชน์ จากการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องกลับไปคุมขังที่เรือนจำแล้วก็ไม่อาจจะอ้างว่าเป็นการดำเนินการของแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำของจำเลยคือตรงนี้สรุปความได้ว่าคุณทักษิณเนี่ย คือต้องย้อนกลับไปว่าก่อนนั้นที่คุณทักษิณก็อ้างว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ผมไม่มีส่วนต้องรับผิดชอบอะไรกับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการวินิจฉัยของแพทย์ว่าผมต้องทำการผ่าตัดผมจะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจแต่คำวินิจฉัยอันนี้เนี่ยมันเป็นการ ฉายให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยว่ามันไม่จริง เป็นการฉายให้เห็นภาพเลยว่าคุณทักษิณนั้นมีส่วนในการตัดสินใจในการผ่าตรงนี้ไม่ผ่าตรงนี้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง อ้างว่ามีการผ่าตัดเร่งด่วนแต่จริงๆแล้วไม่เร่งด่วนแต่เอาการผ่าตัดนั้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพื่อที่จะได้นอนโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ต่อไป สรุปแล้ว ศาลจึงบอกว่าเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าเมื่อ 31 สิงหาคม 66 มีพระบรมราชโองการพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้จำเลยเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปี ย่อมมีผลทำให้จำเลยได้รับการลดโทษและต้องรับโทษจำคุกตามคำพิพากษาต่อไปอีก1 ปีนับแต่วันที่ 13 สิงหาคม 2566 แต่หามีผลทำให้การบังคับโทษจำคุกจำเลยสิ้นสุดลงไม่ เมื่อการบังคับโทษจำเลยไม่เป็นไปตามกฎหมายดังที่ได้วินิจฉัยมาข้างต้นกระบวนการบังคับโทษรวมทั้งการพักการลงโทษจำเลยจึงไม่มีผลตามกฎหมายและไม่อาจอันนี้สำคัญนะคะเพราะก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าจำได้ คุณ ทวีสอดส่อง พยายามจะบอกกับสังคมตลอดเวลาว่า1วันของห้องในผู้ป่วย ที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมก็เท่ากับ1วันในเรือนจำ ศาลชี้เลยบอกว่าไม่อาจนำเอาระยะเวลาที่พักอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจมาหักเป็นวันคุมขังได้ นี่ จำเลยจึงต้องรับโทษจำคุกอีก1ปีตามพระบรมราชโองการ สรุปเท่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า1คือไม่ป่วยวิกฤตแน่นอนนะคะ2ก็คือ ทุกอย่างไม่เป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องมีการแอบอ้างการป่วย มีการ ผ่าตัด บอกให้หมอผ่าตัดตรงนั้นตรงนี้ เพื่อที่จะเอาประโยชน์ ให้กับตัวเอง แล้วจะได้นอนโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 แบบสบายๆต่อไปนะคะอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจ ในการ ตัดสินของศาลในวันนี้นะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวันนี้คุณทักษิณก็ เข้าไปที่เรือนจำก็มีภาพนะคะ ก็เข้าไปที่เรือนจำแต่ว่าหลังจากนี้ขอให้รอติดตาม แต่ฉันเชื่อว่า เมื่อ มีคำตัดสินแบบนี้มีบรรทัดฐานแบบนี้แล้วเนี่ยฉันเชื่อว่าราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม จะดำเนินการทุกอย่างไปตามขั้นตอนกระบวนการอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่าง แน่นอนยังหวังแบบนั้นนะคะ แต่ว่าไอกระบวนการในการที่จะมีการพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องของกฎเกณฑ์ในการที่จะให้ไป คุมขังอยู่ในบ้านพักของตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นแง่มุมที่จะต้องมีการติดตามต่อเพราะว่ามันก็มีการตีความในแง่ของรายละเอียดในข้อบังคับตรงนี้เหมือนกันว่ากรณีของระเบียบในการไปคุมขังที่บ้านของตัวเองเนี่ยก็จริงๆแล้วก็มีระเบียบตรงนี้อยู่เพียงแต่ว่าในการตีความนี้ต้องขออนุญาตที่จะยกเอาการบทความของอาจารย์แก้วสรรอติโพธินะคะอาจารย์แก้วสรรได้เคยเขียนเรื่องนี้เอาไว้ในไทยโพสต์จำได้นะคะอาจารย์บอกว่ากรณีการไปคุมขังในบ้านพักส่วนตัวของตัวเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำได้แต่ไม่ได้แปลว่าจะทำได้แบบกรณีที่ บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือบ้านใครคนใดคนหนึ่งจะ ให้คุณทักษิณเนี่ยไปนอนอยู่ที่บ้านหลังนั้นแต่เพียงคนเดียว สมมุติว่าถ้าหากว่าจะเอาบ้านหลังนี้มาเป็นที่คุมขังก็จะต้องเอานักโทษอีกหลายๆคนไปอยู่ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกันไม่ได้แปลว่าบ้านหลังนั้นจะรับแต่คุณทักษิณแต่เพียงอย่างเดียวอันนี้เป็นการ ให้ข้อมูลจากอาจารย์แก้วสันติโพธิแต่ว่ากระบวนการหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าสังคมตั้งคำถามกับเรื่องนี้และสังคมก็ยังไม่ไว้วางใจนะพูดตรงๆสังคมก็ยังไม่ไว้วางใจว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างถูกต้องครบถ้วนกระบวนความ1ปีของคุณทักษิณจะอยู่ในเรือนจำอย่างเท่าเทียมกันกับนักโทษทุกคน อันเนี้ย ไม่แน่ใจรอดูนะคะรอดูว่าจะเป็นอย่างไร